ทุกวันนี้ความสุขพี่มันไม่ได้ผูกกับกำไรหรือรายได้แล้วความสุขพี่ผูกกับรอยยิ้มผูกกับวิถีชีวิตของลูกศิษย์ที่เดินตาม
ครับ
บอสวินไม่มีโอกาสออกมารักษาตัว เพียงเพราะว่าฝั่งนั้นคัดค้านการประกันตัว เสียใจและไม่เข้าใจว่ามันเกิดอะไรขึ้น คุณมาทำร้ายผู้มีพระคุณผู้ที่สอนคุณได้จริงเหรอคะ บอสวินไม่ได้การประกันตัวเพื่อออกมารักษาตัว เขาเป็นโรคมะเร็งนะคะ ไม่ใช่ไข้หวัดธรรมดา คุณไม่ให้โอกาสเขาเลยอ่ะ คุณจะทำให้เขาจากโลกนี้ไปอย่างเย็นชาจริงๆหรอ บอสวิน ไม่มีโอกาสออกมารักษาตัว เพียงเพราะว่า ฝั่งนั้นคัดค้านการประกันตัว ทุกคนคะ เสียใจมาก เสียใจและไม่เข้าใจว่ามันเกิดอะไรขึ้น ฝั่งผู้เสียหายคะ คุณเคยเรียนรู้กับบอสวินไม่ใช่หรอ เขาสอนคุณให้ค้าขาย ให้เป็นคนคิดดีพูดดีทำดีไม่ใช่หรอ คุณเรียนกับเขา ในระบบที่อยู่ในมือถือคุณ คุณสามารถกดเรียนรู้ได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แต่วันนี้คุณมาทำร้ายผู้มีพระคุณผู้ที่สอนคุณได้จริงเหรอคะ คุณยังมีหัวใจของการเป็น คนที่มีสำนึกในบุญคุณอยู่ไหม อันนี้ครูไม่รู้จะใช้คำพูดอะไรจริงๆค่ะ ครูเสียใจมาก บอสวินไม่ได้การประกันตัวเพื่อออกมารักษาตัว เขาเป็นโรคมะเร็งนะคะ ไม่ใช่ไข้หวัดธรรมดา คุณไม่ให้โอกาสเขาเลยอ่ะ คุณจะทำให้เขา จากโลกนี้ไปอย่างเย็นชาจริงๆหรอ เฮ้ย ทำไมคุณโหดร้ายจังเลยอ่ะ คุณลืมบุญคุณของเขาแล้วหรอที่เขาเคยสอนคุณ เคยช่วยเหลือคุณน่ะ คุณลืมไปหมดแล้วหรอ คุณ จิตใจคุณทำด้วยอะไรอะคะ แล้วขบวนการยุติธรรมคือกลัวหลบหนีใส่กุญแจ อี เอ็ม ก็ได้นี่ เขาต้องการหมอ เขาต้องการการรักษา ในเรือนจำไม่มีหมอผู้เชี่ยวชาญด้านนี้ ทำไมคุณโหดร้ายจังเลยอ่ะ ครูไม่อยากจะเชื่อเลยว่าสังคมโหดร้าย หรือแม้กระทั่งผู้เสียหายที่เคย เรียนรู้กับบอสวิน อาจารย์วิน กลับกลายเป็นคนที่ทำร้ายคนที่มีพระคุณแบบนี้ โอ้โห อันนี้ครูรับไม่ได้จริงๆค่ะ ครูรับไม่ได้ และใครที่บอกว่าเขามีบุญคุณแต่กับครูขอโทษนะคะ พวกคุณที่เม้นคุณไม่รู้อะไรเลย เรามีระบบการเรียนรู้ในมือถือ มีคลิปเสียงของบอสวินอยู่ในนั้น ถ้าคนกลุ่มนั้นบอกว่าไม่เคยเรียนแปลว่าเขาไม่ได้ตั้งใจทำธุรกิจจริง เขาซื้อของมาแล้วเขาปล่อยให้ของเน่า ของหมดอายุ แล้วเขาก็มาเรียกร้องเงิน มันพิสูจน์ได้เลยว่าเขาไม่เคยใช้ระบบเรียนรู้เลย แย่มาก ครูเสียใจมาก ครูเสียใจจริงๆ เราขอประกันตัวเพื่อมารักษาเขาแต่คุณไม่ให้อ่ะ มันยังหลงเหลือความยุติธรรมอยู่ไหมอ่ะ ทั้งๆที่เรายังไม่ได้มีความผิด คลิปนี้นะ ใครจะมาพิมพ์แซะพิมพ์ด่าอีก บล็อกอีกเหมือนเดิมค่ะ ถือว่าครูจะ ครูยอมรับไม่ได้ ครูยอมรับไม่ได้ ถ้าคุณเป็นคนที่โหดร้ายกระแสโซเชียลจะโหดร้ายใจดำขนาดนี้ครูยอมรับไม่ได้ค่ะ
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบ ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ